มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork วันนี้มาออกล่าสัตว์ในตำนานกันทั้งหมด สี่ ตัว ล่อนไปฆ่าดีกว่า วันนี้จะพาเข้าป่า เริ่มกันเลย ตัวแรกหมาปู่ หมูป่า อยู่เกาะแรกของเราเลยนะครับ หุบเขาของมาบูติโต้นะครับสำหรับการล่าจะเปลี่ยนชุด เอาชุดขี้โกงของผมก่อน ซูพรีโมตัวนี้สำหรับใครที่อยากจะใส่ชุดนายพราน ชุดนี้ก็ใส่ก็จะช่วยในการล่าสัตว์ได้ง่ายขึ้น แต่ผมขี้โกง พอดีไปตอนกลางคืน ขอใส่ชุดนี้แล้วกัน จะได้เรืองแสง จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการแท็กสัตว์มากมาย เห็นเรืองแสงรู้เลยว่ามา เอาละ เมื่อมาถึงที่ ยกมือถือสแกน ขอขึ้นที่สูง เตรียมอาวุธให้พร้อม อ่ะสามตัว อ๋อ นี่ลูกสมุน ลูกสมุนหมูป่าหืมลองปืนสักหน่อยก่อน โอ้โห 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 ยิงไม่เข้าหรือยิงไม่โดนเนี่ย โอ้ย เออ อ้าว โอเค ไปใกล้ๆดีกว่า ปืนมันกระจาย อืม วิ่งเร็วด้วยหมู อ้าว ศพใคร คงไม่ใช่เรานะ ลายต่อไป สามตัว ระวัง เออ อ้าว อยู่ข้างหลัง มาตอนไหน มาตอนไหน จัดไปครับ อื้อหือ มีเท่าไหร่ก็ยิงครับ เออ เฮ้ย เออ โอเค
It was either me or you, Mama.
เรียบร้อยได้งาของมาบูติโต้ไป เราเอางาหมู หมูมีงา หมูโรยงา โอเค คงจะหอมอร่อย เปลี่ยนปืนดีกว่า เอาชัวร์ ไหนๆมาแล้ว ขอเก็บเกี่ยวเนื้อหมู อืมหมูกระทะเรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งตัว ได้งา โทษทีนะเพื่อน ไปละ ขอเก็บชิ้นเนื้อต่อ
Para eso fue todo ese entrenamiento entonces.
ตัวที่สอง เรามาล่าเสือจากัวกัน เสือดำ เสือดำ ซานเปโตร อยู่ด้านล่างของแผนที่ airdrop ไปเลย ใกล้ๆ สำหรับการล่าเสือดำนั้นต้องมาตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับ เขาจะมีจดหมายเขียนบอกไว้อยู่แล้ว ด้านหน้าเดี๋ยวพาไปดูกัน ตรงนี้เราสามารถได้อีกหนึ่งโทฟี่เลย นั่นไงครับปลาฉลาม ตรงนี้ดุมาก ไม่ใช่ดุสิ ตรงนี้เยอะ โอ๊ยเจอแล้ว นั่นไงครับ หัวกะโหลก ตรงนี้จะมีเสือดำหนึ่งตัวใหญ่ และลูกสมุนอีกสอง มาตอนกลางคืนต้องระมัดระวังนิดหน่อย สแกนหาก่อน ไม่มีเลย ลงเร็วๆ ลงเร็วเลยก่อน ร้องลั่นเดียว ถ้ามาตอนเช้านี่จะไม่เห็น นั่นนะครับ วิ่งอยู่นั่นนะ สงสัยเขาอยากกินปลาฉลาม ไม่เป็นไร รอบๆไปข้างๆก่อน เสือดำมันต้องเจอเสือดำเรา ไป ออกไปล่อก่อน ไปถ่วง เรียกว่าเป็นเป้าล่อให้เรา ขี่โกงเหมือนเดิม เสือ โอ้โหว่ายน้ำอยู่ เรียบร้อย อ่า โชคดีไปว่ายน้ำไม่ต้องวิ่ง ตัวอื่น ตัวอื่นน่า นู่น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 โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยครับ สาม สี่ โอ้โห ห้า โดนไปเต็มเต็มหก นั่นไงอีกตัว อีกตัวมาละ กำลังล่อกับเพื่อนเรา ช่วยเพื่อน เอาละ โอ้โหเจ็ดแล้วนั่นแปดละ
That's what you get, Jaguar.
เก้า เรียบร้อย หนัง ซันกินาริโอ ได้หนังเสือดำ โทษทีนะครับเพื่อน ตัวใหญ่มาก เจอจริงนี่ แทบวิ่ง อ่ะ อย่างที่บอกไว้นะครับ ตรงนี้เราสามารถเก็บถ้วยโทฟี่ได้ง่ายๆอีกอัน ปาระเบิดใส่ปลาฉลาม แต่ระเบิดเราไม่ค่อยแรง ดังนั้นผมก็จะยิงปืนล่อไปสักทีหนึ่ง เรียบร้อยครับ จอห์นสันโบลตี้
You're on the water.
ตรงนี้ก็จะมีทหารลาดตระเวนเยอะหน่อย ถ้าเราดูเดือดดูเดือดมาก็จะเจอหน่วยอย่างนี้มาก่อกวนเรา สมน้ำหน้าว่ายน้ำมาทำไม อยู่บนเรือก็ได้ ถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่มีเรือก็เข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ไปสแกนเก็บดูก็ได้ครับ หรือว่าจะขับกลับบ้านก็ได้ แต่ตอนนี้สนใจปลาฉลาม ขออนุญาตเก็บอีกสักหน่อย เอาเนื้อ เก็บเนื้อหน่อย ขอเก็บเนื้อ ถ้าเราโดดลงไปอีกตัวหนึ่งจะมาเรามาหาเราไหม ลุ้นครับลุ้น ไปละ เอาแค่นี้พอ รีบไป อีกตัวตามก้นมาละ โอ้ย โอ้โห ดูจากมินิแมป ไม่สนใจ ไปละ เสียงหายใจ อ่ะ มาดูจดหมายที่ผมบอกไว้ครับว่าทำไมต้อง มาเฉพาะตอนกลางคืน เมนิต้า ฉันต้องการแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง มาโก้ ผู้น่าสงสาร ฉันบอกเขาแล้วว่าอย่าทำตัวงี่เง่า โดยนั่งอยู่บนหลังคาคืนแล้วคืนเล่าดื่มเหล้า และดูเสือจากกัวกินปลาที่เหลือ ไอ้พวกนั้นนะ มันปีนขึ้นหลังคาได้ เสือปีนขึ้นหลังคาได้นะครับ ถ้าเราคิด ถ้าคิดว่าเราจะมาล่าโดยการอยู่ที่สูงไม่รอด เรียกว่า เป็นคำเตือนเบาๆกดดันเรา เวลาเรามาเล่น อ่ะ ไปตัวถัดไปดีกว่า อีกตัวครับ คู่แฝด ขาวและดำอยู่ด้านบน รังเปลอส เดโมนีอาโก จะมีขาวและดำ ตัวนี้จะล่ากลางวันกลางคืนก็ได้ครับ แต่ผมขออนุญาตเป็นตอนกลางคืนเนาะ ชุดมันเรืองแสง เจอเลย
Coño.
อื้อหือ
Goiwo.
หมาป่าสองตัว อืม โอ้โห ยังไม่แรง ลูกสมุนอีกสาม เก็บไปหนึ่ง วิ่งวุ่นเลย ไม่โดน ใครจะปาระเบิด ใครจะยิงบอม แล้วแต่เลยนะครับ ตามความสนุก ความสะใจของแต่ละบุคคล ผมขออนุญาตค่อยๆเล็ม เพลิดเพลินกับมันไปก่อน โดนไหม วิ่งมาละ จะมาหาเราไหมจะมาหาเราไหม ยิงดัก ดักโอเคเข้าไปหน่อย วิ่งกลับไปวิ่งกลับไป วนอยู่นี่แหละอะมา อือเข้าไปเข้าไปโอ้โห โดนไหม เสือดำเราก็จัดการไปโดนโดน โอ้โหหลบ มันเป็นสันเขาเนาะ เขายืนอยู่ข้างหลังบ้างข้างหน้าบ้างมีโขดหินนะนะ อือหือ อือหืออือหืออือหือ โอ้โห หลายดอกแล้วไม่ไหวละ ยิงไล่ก่อนยิงไล่ไป ขี้โกงเหมือนเดิม เอาอย่างนี้ละ จะโดนไหม ปัง โอ้ย โอ้ยยังไงอือหือ วิ่งเร็วมากครับ เอาหยุด หยุดทำไมหยุดก็สวยสิ เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆโชว์ โอ้โอ้โห อ้าวมาอยู่ด้วยกัน มีฮิวด้วย ระวังนะครับที่นี่มีฮิว เจ้าสองตัวนี้ ต้องยิงให้ตายยิงไม่ตายฮิวใหม่ อ่ะไปดูผลงาน โอเคได้หนัง ไว้ เดโมดิอาโก อีกตัวก็จะเป็น Black Demo Diago สองตัวนี้เกะกะ ไปเก็บเนื้อหมาดิ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บสักสองตัวนี้ก่อน อืม นะโดนเต็มเต็ม เนื้อโคโยตี้อ๋อเนื้อโคเนื้อโค สรุปเรามาล่าเนื้อโคกัน
I see a medic.
อืมเต็มเต็มช่วยตัวประกันหน่อย โอเค
Mi héroe.
เรียบร้อยไปตัวถัดไป ตัวสุดท้ายแล้วมาล่าไอ้เคกัน ลงกำจัดของเสียอันตราย อันตรายจริง สำหรับการล่า สัตว์ ทั้งสี่ตัวนี้นะครับจะล่าตัวไหนก่อนหลังก็ได้ แล้วแต่เราจะพร้อม ตอนนี้ผมมาอยู่รังไอ้เคแล้ว สารเคมีก็ทิ้งไว้เป็น เต็มไปหมด ก็ระวังหมอกควันพิษตรงนี้ด้วยแล้วกัน ไม่มีผลกับจระเข้ใดๆทั้งสิ้น แต่บางครั้งผมก็ลองยิงดู ก็น่าจะโดนแล้วเจ็บบ้าง สามตัวเจอละ ลูกสมุน เข้าหัว ทำไมไม่โดน ก็เห็นเห็นเต็มเต็มอยู่ ช่าง ข้ามข้ามข้ามตามไปเอาใหม่ โอ้โหก็เข้าเต็มเต็มเนี่ย เรียบร้อย สองนัดเต็มเต็มที่หัว ระวังถังระวังถังเดี๋ยวเราพลาด โอเค หลบ ตามเราได้ใจได้ใจครับฆ่าเป็นหนึ่งตัวนี่ เรียบร้อย สอง ตัวแม่อยู่ไหนยังไม่มา เนื้อจระเข้อเมริกัน โอเคโอเคไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นอ้าแม่มานั่นแหละตัวแม่มาละ โหหลบไปอยู่ในควันเราก็ไม่กล้าไปด้วย เอาซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อนเอาตัวลูกตัวลูก เก็บลูกเก็บลูกก่อน จะได้ไม่เกะกะ หัวหัวไม่ได้ก็เอาตัวก่อนแล้วกัน ดันเข้าไปที่ควันพิษ อยู่ไหนครับ ลุ้นครับ มันท้าทายดีเนาะถ้าเราไม่แท็ก อะไรเลย เพลงก็มากดดันเรา สแกนสแกน ฟองน้ำแถวนั้น อ๋อปลา อืม โอ้โห ดูเสียเปรียบยังไงไม่รู้ เอาละวิ่งไปละวิ่งไปละ
That croc is crazy.
โอ้อยู่นู่น เวโนเดียนเต้ จอดหนึ่งสอง กระสุนหมดโอ้โห โอ้ไม่พร้อมไม่ดู ลัว ลัว เนี่ย ถ้าเมื่อไม่พร้อมชีวิตแทบจบ โอ้โหโดนควันอีกอือหือ เฮ้ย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  อย่า อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่าอย่า สี่สิบห้านัดไหวไหมเนี่ย เฮ้ย อือหือ ใกล้ละ ยัง โอ้โห หมด หมด ทุกอย่าง เหลือปืนพก อ้าว เล็มเอา เล็มเอา ค่อยๆคิด อือหือ ใกล้ละ ใกล้ละ รีโหลด จัด อือ อือหือ
You had it coming, Venodiente.
เรียบร้อยครับ ถ้วยรางวัล
Whatever the fuck you were.
เก็บซาก
Come back!
ได้หนัง ได้หนังไอ้เคไปเรียบร้อย ฮ่าฮ่า นอกจากการล่าสัตว์ตรงนี้แล้วครับ เราสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนชุด ได้อีกชุดหนึ่ง เอาล่ะ ทีนี้เรากลับไปที่ศูนย์บัญชาการของเรา ของแคมป์ ที่ไหนก็ได้ครับ ที่เราได้สร้างแคมป์เกี่ยวกับการล่าสัตว์ขึ้นมา นี่ครับ กระท่อมล่าสัตว์ เพื่อนไปสร้างกระท่อมล่าสัตว์ไว้ที่แคมป์ไหน ให้วาร์ปไปที่นั่นเลย fast travel ไป ของผมสร้างที่ยอดเขานี้ นำของที่ได้นะครับ ไปแลก กระท่อมล่าสัตว์อยู่นี่
That guy listens to you?
Hello.
Oye.
เอาละคุยกับเธอสักหน่อย ของผมอัปเกรดเป็นเลเวลสามแล้วนะครับ นี่เลย หนึ่ง สอง เอาหนัง โอเค สาม หนังหมาป่า โคโยตี้ แล้วก็หนัง เรียบร้อย ได้ชุดและ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง หน้ากาก
Entertain me. Or buy some shit from me. Come on.
เสื้อกั๊ก กางเกง สายคล้อง
Anyone like fossils? Nerd shit?
และก็รองเท้าบูท มาลองแต่งให้กันดูดีกว่า อ่า ใส่ทั้งเซตเลยแล้วกัน เข้าใกล้ๆสัตว์ก่อนที่มันจะโจมตี โอเค เพิ่มความจุลูกศรก็คือธนู เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่หลังจากฆ่าสัตว์ ถ้าฆ่าไม่ได้ก็เหมือนเดิม เพิ่มจำนวนเนื้อสัตว์ที่เก็บ เออ อันนี้น่าสนสำหรับใครที่จะไปล่าสัตว์นะครับ ก็ใส่สายคล้องเข้าไป เรียบร้อย หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ ก็ได้อยู่นะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยเช่นเคย
Two years.
ขอบคุณครับ
They can't fucking do that. That's not fair.